เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็กลับด้านกันนิดนึงสาเหตุก็เพราะว่าอาจารย์วุฒินั้นจะต้องมาแก้ผ้าให้ดูกับผ้าที่อยู่บนโต๊ะนี้เลย
เรื่องใหญ่เลยแก้ผ้า
นะคะอ่า เรื่องของการแก้ผ้าอาจารย์ถนัดไหม
โอ้โหงานนี้
ถนัดมากเลย
ถนัดมากเลย
เดินสายแก้ผ้ามาแล้วทั่วประเทศ
เดินสายเลยเดินสายแก้มาทั่วประเทศเลยครับนี้
ใช่ค่ะเนี่ยอาจารย์อันนี้จะมาแก้ฝั่งนี้คือ
โอเค จะมาแก้ผ้าอนามัยไงจะมาผ่าตัดผ้าอนามัยให้ดู
อ่า อันนี้คือผ้าอนามัยทั่วไปเนาะเราก็หยิบออกมาอย่างนี้
ครับใช่ครับโอเคได้ครับเอาก่อนอื่นเนาะเออแนะนำตัวเองนิดหนึ่งดีไหม
คือ อ่าดีค่ะ
ครับผมวุฒินะฮะชัยธีรนนท์
อ
ชัยธนเบญจพลนะครับผู้ชายขายผ้าอนามัย
ื ม ค่ะ
โอ้
เออ
สโลแกนนี่นะ นะโอเค
สโลแกนหลักล้านเลยเนี่ย
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องนะครับติดตาม
สโลแกนหลักล้าน ค่ะ
ผลงานต่อไปครับท่านโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ สาธิตผ้าอนามัยของเรานะชื่อว่า เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งเทปที่ผ่านมา
ค่ะ
เราได้พูดถึง ข้อมูลว่าสรรพคุณของเรามันมีความโดดเด่นมีความแตกต่าง จากท้องตลาดทั่วไปอย่างไรนะฮะผมจะให้ดูว่าผ้าอนามัย เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งที่เกาหลีเนี่ยก็ขายดีมากเลยนะฮะ เดือนหนึ่งเกือบร้อยล้านนะครับเดือนหนึ่งเกือบร้อยล้านบาท
เกือบหนึ่งร้อยล้านอืม
เกือบร้อยล้านบาทต่อเดือนแสดงว่าผู้หญิงเกาหลีชอบใส่ผ้าอนามัยที่ดูแลสุขภาพนะเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่เมืองไทยเพิ่งเข้ามานะกำลังต้องการตัวแทนนะคุณผู้หญิง มาใส่ผ้าอนามัยกันหน่อยนะเชิญนะครับท่านที่ต้องการดูแลน้องสาวจุดซ่อนเร้นของท่านนะครับให้ผ้าอนามัย เอ็น ยี่สิบเอ็ด ดูแลจุดบอบบางน้องสาวของท่านนะครับ
อ่าและอย่างที่บอกกันไปนะบอกว่าอุ๊ยราคามันสูงไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านี่แหละอาจารย์จะให้ดูกันเต็มที่ตรงนี้เลย
ครับ อ้าวใช่ละมาดูกัน มาดูกันมาดูข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างกันนะผ้าอนามัยของเราเวลาเราใช้นะครับเราจะอยู่ในในซองเป็นเป็นแบบนี้นะเป็นเป็นชิ้นแบบนี้เราก็ต้องเปิดผนึกออกมาเป็นฟอยล์เป็นกระดาษฟอยล์อย่างดีนะฮะเห็นไหมเป็นกระดาษฟอยล์ป้องกันการสูญญากาศป้องกันอากาศเข้านะฮะแล้วก็ปิดผนึกอย่างนี้เวลาเราใช้เราก็ดึงออกมานะดึงออกมาแค่นั้นเอง
ค่ะ
ดึงออกมาชึบดึงได้เนาะชึบโอเคดึงมาอย่างนี้นะครับหนึ่งแผ่นนะครับนี่นะครับแล้วก็ปิดเหมือนเดิม
อ่า
ป้องกันอากาศเข้า
เหมือนเวททิชชู่เลยนะที่ไว้ซับหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าเหมือนทิชชู่เลยฮะ ใช่ครับ น่านะ
อ่าค่ะ
บางทีคุณลูกค้าอาจจะวางไว้ในห้องน้ำอาจเกิดเชื้อแบคทีเรียได้ผมชื้นไงฮะนี่เราปิดผนึกเรียบร้อยเลย
อื ม
ไม่เกิดสุญญากาศอากาศก็ไม่เข้านะฮะ
ค่ะ
น่ะดีมากเลยเนี่ยนี่คือชื่อว่า เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะน่าใช้มากนะฮะนะผมเป็นผู้ชายบอกว่าน่าใช้มาก นะครับ พอเราฉีกออกมาก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ นะฮะ เป็นแผ่นแบบนี้เอาเอาจริงๆแล้วต้องเอาท้องตลาดก่อนนะอ่าต้องต้องต้องท้องตลาดก่อนนะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าท้องตลาดก่อนดีกว่าว่าให้ความแตกต่างเนาะ
อืม
อันนี้คืออ่ายี่ห้อทั่วไป
ค่ะ
อ่ายี่ห้อทั่วไป นะผมปิดผนึกอย่างดีเนาะทั่วไปที่ท่านใช้นั่นแหละครับถ้าคุณลูกค้าท่านใช้ผ้าอนามัยอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะขอท่านหนึ่งชิ้นผมจะให้สาธิตให้ท่านดู เวลาคุณผู้หญิงใส่ผ้าอนามัยทั่วไปนะฮะทั่วไปผมเชื่อว่านะฮะไม่มีใครเอาผ้าอนามัยทั้งเป็นห่อๆใส่ไปในกระเป๋า เออกระเป๋าโดเรมอนใช่ไหมไม่มีใครใส่แน่นอน
ค่ะ
นะฮะแล้วเสร็จปั๊บก็เอาสายยางมัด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 มันใหญ่นะสุดท้ายไงก็ส่วนใหญ่ก็ไปชิ้นสองชิ้นลงไปในกระเป๋า
มันมันใหญ่ ค่ะ
นะกระเป๋ากระเป๋าของท่านเนี่ยอาจจะมีทั้งเศษเหรียญเศษกิ๊บเศษนู่นเศษแป้งเศษสารพัดเศษ
อืม
เต็มไปหมดบางคนไม่เคยเลือกกระเป๋าเลยเส้นผมอีกมันเข้าไปใน
เส้นผมอีก ค่ะ
ไอในผ้าอนามัยได้นะฮะ
อ๋อค่ะ
เราก็ดึงออกมานะทั่วไปนะฮะอันนี้นะฮะมันหลุดออกมาแล้วนะครับนี่ทั่วไป จะให้ดูทั่วไปนะฮะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ครับเนี่ยทั่วไปถือว่าเป็นยี่ห้อที่ว่าแพงที่สุดในท้องตลาด
ใช่ในท้องตลาด
ในท้องตลาดนะฮะ เราไม่ได้ไปโจมตีอะไรคู่แข่งกันนะว่านี่คือทั่วไปที่ท่านใช้ผ้าอนามัยทั่วไปนะครับ นี่ยี่ห้อคือยี่ห้อดีที่สุดในท้องตลาดนะฮะดีที่สุดในท้องตลาด ผมจะไม่โชว์เขามากมายนะนะฮะเนี่ยผมจะให้ดูว่านี่คือทั่วไป นะครับ ทั่วไปนะครับ ท่านสังเกตนะฮะผ้าอนามัยทั่วไป ที่ติด นะฮะ ที่เป็นกาวนะฮะ
ค่ะ
นะเป็นกาวนะเป็นกาว กาวเนี่ยก็ใช้ต่อโต๊ะตู้เตียงต่างๆที่ติดกับกางเกงในเอ๊ะทำไมเคยสังเกตนะฮะกางเกง
โอ้ไม่น่าขาดบ่อยนะ
ชั้นใน อ่านี่กางเกงขาดเอ๊ะเรียกว่าแมลงสาบแทะ
ค่ะ อ๋อ
สังเกตไหมฮะเนี่ยผ้าไอ้อนามัยทั่วไปมันเป็นกาวเป็นกาวเคมีจากอุตสาหกรรมโรงงาน
อื
ในการต่อตู้โต๊ะเตียงทั้งหลายแหละนะเป็นกาวเคมี
ม ค่ะ ค่ะ
นะเคมีนะครับอันตรายมันส่งผลต่อน้องสาวเราได้นะครับ ติดกับกางเกงของท่าน นะโอเคแล้วก็แบบมีปีกแค่นี้แบบมีปีกแบบมีปีกแผ่นใหญ่มากนะฮะมีทั่วไปนะครับ อ่ามาดูเมื่อกี้ของเราบ้างนะฮะของเราที่ว่าดึงออกจากฟอยล์เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วก็อ่าอ่าปึ๊บบอบบางมากเลยนะไม่รู้สึกเลยเห็นไหมครับ
ดูแลวใจแป้วเลยอาจารย์บอบบางจริงๆ ดูนิดเดียว ดูข้างๆนิดนึงดูข้างๆนิดนึง
นะห่อหุ้มอย่างดี อ่าห่อหุ้มอย่างดีนะฮะ
ข้างๆเขาก็บางเฉียบเลยอ่ะ
อืมบางนะฮะนะห่อหุ้มอย่างดีเลย นะครับแล้วก็ฉีกออกมา ฉีกออกมานะฮะอากาศเข้าไปได้นะ อ่าดีมากเลยนะฮะนะครับเห็นไหมครับ
อืม
นะก็เอาออกมาครับ แล้วข้างในนะฮะเราก็ติดกาวเช่นกันแต่เป็นกาว
ค่ะ
food grade เป็นกาว food grade
ต่างกันไงอาจารย์
นะเป็นกาว food grade เป็นกาวธรรมชาติเรซินจากยางไม้ธรรมชาติมันไม่มีเคมี
ค่ะ อ๋อ
มัน ไม่ส่งผล
จากยางไม้
ต่อน้องสาวของเรานะฮะ
อ๋อค่ะ
นะฮะแต่ต้องเวลาใช้ต้องกดนิดหนึ่งรูดนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่กาวจากจากเคมีไม่มี
อ๋อ
เราไม่เน้นเคมีนะฮะ นะแล้วก็ติดกับกางเกงของเรานะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ากางเกงท่านจะขาดเหมือนทั่วไปนะครับ ก็จะให้ดูของเรานะครับมันบอบบางบางเฉียบจริงๆนะฮะ
อืมนี่
บางนิดเดียวเองครับมัน ไม่รู้สึกเลยนะครับไม่รู้สึกเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าเห็นไหมครับท่านจะเห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมครับ บางมากเลยทั่วไปอันนี้มันจะค่อนข้างจะไอ้ นูนที่เป็นสัมผัสกับน้องสาวของเรานะฮะ
อืม
ตัวนี้เราจะบอบบางใช้หลังมือสัมผัสจะนุ่มสบายเลยนะมีความแตกต่างชัดเจนนะฮะ เห็นความชัดเจนนะครับโอเคผมก็จะให้ดูว่าวันนี้ผมจะทดสอบเรื่องการซึมซับ
ค่ะ
นะการเวลารอบเดือนเรามาเนี่ยผู้หญิงเวลารอบเดือนหนึ่งที่บอกว่าเดือนหนึ่งมากี่ครั้งครับหนึ่งครั้งใช่ไหมหกก็ไอ้วันหกวันเจ็ดวัน นะฮะมามากมาน้อยนะฮะผมก็จะให้ดูความแตกต่างสมมติว่าอันนี้จำลองว่าเป็นรอบเดือนแล้วกัน ผมจะทดสอบทั่วไปอยู่ที่ประมาณสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ สามสิบ มิลลิลิตร เห็นไหมครับ สามสิบ มิลลิลิตร ชัดนะครับสามสิบ มิลลิลิตร นะครับส่วนอีกหลอดหนึ่งนะฮะนะฮะผมก็จะทดสอบ โอ้ผมเต็มพิกัดเลยนะเพราะหลอดมันได้แค่นี้
โอ้
ผมได้แค่นี้นะผมได้แค่นี้นะฮะนะ
อาจารย์
ผมจะให้ดูความแตกต่าง ความแตกต่างกันนะฮะนะฮะความแตกต่างของเราเนี่ยหกสิบ มิลลิลิตร ถือว่าเยอะมากถ้ามาอย่างนี้ต้องตรวจเช็คร่างกายด่วนนะก็
นั่นน่ะดิ
ตกเลือดเลยนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออเยอะมากเลยนะครับเออ
ดูดกันไปขนาดนี้เอาหมดตัวแล้วเนี่ยเนี่ย
หมดตัวเลยหมดหมดแรงเลยอย่างเงี้ยหมดแรงเลยนะครับอ่ามาดูนะฮะความแตกต่างของทั้งสองยี่ห้อนี้ทั่วไปกับของเรานะ
เออ อืม
อืมทั่วไปนะฮะมันจะซึมการดูการซึมซับนะฮะ ทดสอบการซึมซับต่างๆมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ
อาจารย์เต็มหลอดนี่มันกี่มล
อืมเต็มหลอด
เนี่ย
หกสิบ มิลลิลิตร ครับเยอะมากเลย ล้นนะฮะบางคนล้นเลยฮะเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับอืม
ไม่หมดแล้วนี่ อืม
นะครับยังไม่หมดเห็นไหมครับเยอะมากเลยถ้ามาอย่างนี้ต้องไปตรวจเช็คด่วนเลยนะ อืมเยอะจริงๆฉ่ำมันเรียกว่าฉ่ำ
ค่ะ
ฉ่ำมากเลย อ่านะครับผมจะให้ดูความแตกต่างเห็นไหมครับ นี่นะครับโอเค นะท่านเห็นไหมครับถ้าเอามือสัมผัสนะฮะผมจะเอามือสัมผัสกดนะฮะ เห็นนะครับในมือสัมผัสก่อนโอ้โหอันนี้ฉ่ำมากนะ
อันทั่วไป
อันนี้ทั่วไปครับ
อืมโอ
อ่าทั่วไป
้
เห็นไหมฮะ
เปียกเลยอาจารย์
แฉะฉ่ำเลยนะฮะ
ไอ้ที่เมื่อกี้แค่สามสิบมิลลิลิตร
อ่า
เนี่ยนะ
แค่สามสิบ มิลลิลิตร ทั่วไปครับทั่วไป
แล้วข้างหกสิบไปไหนหมด
แห้งสนิทเลยแห้งสนิทเลย
โอ้
เมื่อกี้หกสิบ มิลลิลิตร หายหมดเลยมันเล่นกลเลย
เออ
นะแต่ที่ฉ่ำอ่าอยากจะให้เห็นภาพชัดเจนนะผมจะให้ดูตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ดูนะครับใช้กระดาษทิชชู่นะครับ แนะนำคุณผู้หญิงนิดหนึ่งนะฮะเวลาเข้าห้องน้ำท่าสาธารณะนะฮะท่านต้องดูแลใส่ใจน้องสาวของท่านท่านอย่าไปใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้ขยำขยำแล้วถูอย่างรุนแรงนะฮะต้องทนุถนอมแบบซับแบบบางเบานะครับ ดูการซึมซับนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไร เนี่ยทั่วไปนะครับทั่วไป ดูของเราบ้าง เล่นกลกันแบบจ๋าๆเลยนะโอเค ก็จะกดสองมือด้วยกัน นะครับมือนี้มันค่อนข้างจะเจ็บๆเลยนะ หนึ่งสองกดเต็มเหนียวเหมือนกันครับโอ้โหฉ่ำครับ เห็นไหมครับ ฉ่ำแล้วครับ
โอ้เปียกเลยอาจารย์แบบนี้
เปียกแฉะแล้วครับเปียกแฉะแล้วครับ
อ๋อ
นะคุณผู้หญิงชอบแบบไหนครับท่านเลือกเองว่าท่านจะชอบแบบไหนท่านชอบ แบบชื้นแฉะ หรือแบบแห้งสนิท
อืม
ไร้กังวลชอบแบบไหนครับ ชัดเจนครับตรงนี้ นี่นี่คือเหตุหนึ่งอะที่ว่าไอ้พอมันชื้นแฉะอย่างนี้แหละครับที่ให้ไอ้เชื้อแบคทีเรียที่หมักหมมที่ว่าร้อยเจ็ดชนิด
อันนี้มันแค่สามสิบมิลลิลิตรนะอาจารย์
ครับใช้สามสิบมิลลิลิตรใช่ครับถ้าไม่เปลี่ยนนี่ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยครับ
โอ้นี่ยังแบบแห้งๆอยู่เลยอ่ะ
เออครับ ผมถามท่านคุณผู้หญิงครับเนี่ยถ้าท่านเห็นแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ท่านจะเลือกใช้อันไหน นะผมจะบอกราคาท่านเลยก็ได้ว่าของเราตกแผ่นสิบเอ็ดบาทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท้องตลาดทั่วไปเนี่ยประมาณหกบาท อันนี้อย่างดีเลยนะหกบาท
ค่ะ อืม
แต่ท่านต้องเปลี่ยนอย่างน้อยก็คือ สามสี่ แผ่นต่อวัน
ค่ะ
แต่ของเราหนึ่งแผ่นอยู่ได้ทั้งวันครับแปดชั่วโมงถ้ามันมามากไม่เกินสองแผ่นครับเต็มที่
อืม
ก็ยังถูกกว่า ท่านจะเลือกบริโภคอันไหนครับท่านจะเลือกใช้ แบรนด์ไหนครับ นี่คือความแตกต่างแค่นี้เองครับ
ใช่
จริงไหมครับคุณเจนนี่
เอาเพราะว่าความแห้งสบายนี่มันก็โหย
อืม มันสบางอ่ะบางเบาแห้งหมดเลย
โอ้ยนี่มันคนละเรื่องเลย
แล้วถ้าชื้นแฉะเป็นแหล่งบ่อเกิดนะฮะเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียโอ้โหสารพัดเลย
ค่ะ อืม นี่น่าเหรอเนาะคนเป็นโรคนู้นโรค
นะ ใช่แล้วมันก็ปล่อยประจุเคมีออกมาไงเคมีไงที่บอกผมบอกว่าไอ้ความชื้นนะพอเจอความชื้นไอ้ประมาณ
อ๋อ
สองสาม ชั่วโมงเลือดเรา
ค่ะ
เลือดมันเน่าเสียก็เกิดเป็นอาหารของแบคทีเรียนะ
อืมอืม
แล้วมันแปลมันมดลูกมันดึงกลับไปที่ปากมดลูกได้สี่สิบสองเท่าไงที่เห็นเป็นมะเร็งปากมดลูกไงแต่พอมันเปียกเราต้องเปลี่ยนผ้าทำไม ต้องเปลี่ยนด่วนเลยครับต้องเปลี่ยนแล้วครับน่ารำคาญมากมันหงุดหงิดนะฮะหงุดหงิดนะครับเอาตอนนี้ผมไปทำการ
โอ้นึกแล้วแบบน่ารำคาญ ค่ะ
อ่า
อ่ะแก้ผ้าให้ดูแล้วค่ะ
แก้ผ้าให้ดูว่ามีอะไรข้างในที่เราใส่กันอยู่แล้วของเขามีแค่สามชั้นเองนะ
ค่ะ อืม
ข้างในผ้าอนามัยทั่วไปที่ท่านใช้อยู่เนี่ย นะฮะ แผ่นแรกที่สัมผัสกับน้องสาวของท่าน มันจะเป็นแผ่นที่สัมผัสกับน้องสาวมันจะขอเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่สัมผัสเลยนะ
อุ้ยสากเลย
จะสากนี่แหละทำไมน้องสาวเรามีรอยหมองคล้ำ นะฮะเนี่ยเพราะเป็นสากนี่เอง
อืม
นะฮะเสียดสีกับน้องสาวของเราทำให้น้องสาวมีรอยหมองคล้ำเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดพวกสารเคมีต่างๆไอ้พวกสารเคมีต่างๆนี่มันก็ดูดเข้าไปที่ปากมดลูกครับเนี่ยสารเคมีนะ สารเคมีทั้งนั้นเลยครับสารฟอกขาวเห็นไหมสารฟอกขาวทั้งหลายแหละ ส่วนที่เป็นแผ่นแบบนี้เป็นแผ่นไม่ใช่ท่านลองดูผมจะให้ดูนะถ้าเป็นแผ่น
จะเรียกว่าแผ่นเลยนะอาจารย์
ไอ้สำลีถ้าเป็นแผ่นสำลีใช่ไหมอ่าเอ้นี่ไปไหนเอออ่าเอานี่มาผมจะให้ดูกระป๋องมาโอเคนะ
อะไรเอ่ย กระป๋องอ่า ค่ะ
ถ้ามันเป็นสำลีท่านดูนะครับผมก็จะทดสอบดู สำลีมันต้องเป็นก้อนถูกไหม
อืม
ไม่ต้องเป็นก้อน แต่นี่มันเป็น ผงๆละเอียดนะฮะยุ่ยหมดเลย สำลีมันจะไม่แตกยุ่ยอย่างนี้ครับ
อื
นี่เป็นกระดาษกระดาษที่ผมบอกว่ามันเป็นกระดาษรีไซเคิลสารฟอกขาวฟอกขาว
ม อ๋อ
มันย่อยสลายมันเป็นเป็นเป็นละเอียดหมดเลย เหมือนขนมจีนอ่ะ
อ๋อ
เออประมาณนั้นละเอียดหมดเลยครับมันไม่ใช่สำลีครับอย่างเงี้ยไม่ใช่สำลีใช่ไหมครับมันละเอียดหมดเลยอันนี้คือทั่วไป ผมก็จะให้ดูว่าที่ไอ้เลือดประจำเดือนเรามันหายไปไหน ครับ เลือดนะครับ เนี่ย ไม่ซึมซับน้ำ นะไม่ซึมซับน้ำนะนี่คือทั่วไปนะครับ นะแล้วไอ้ที่ติดกับกางเกงถ้าได้ยินเสียงนะฮะ แผ่นนี้ที่ติดกับกางเกงของเราเป็น พลาสติก เป็นพลาสติก เราไปปิดตรงจุดซ่อนเร้นของเราไว้เนี่ย อากาศไม่ถ่ายเทเลย
อ๋อถึงว่าอับเนาะ
อับชื้นครับ
หลังรู้สึกร้อนเลย
เพราะอากาศมันร้อนและอุนะครับเนี่ยที่บอกว่ามันจะดูดเครื่องพิษปากมันลดถึงสี่สองเท่าไงนะเพราะเป็นแผ่นไอ้ พลาสติก นะฮะ อากาศไม่ถ่ายเทเลย
อืม
ทดสอบยังไงครับสมมติว่า เราเอาแก้วน้ำมา น้ำร้อน แล้วเอาแก้วเปล่าครอบข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอากาศถ่ายถ้าผ้าอนามัยดีถ่ายเทดีมันจะถ่ายเทใช่ไหมมันก็จะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็จะถ่ายเป็นละอองเกิดขึ้นมาแต่นี่มันไม่ถ่ายเทไง
อืม ค่ะ อ๋อ
นะแล้วเราไปปิดตรงนั้นอ่ะกี่ปีแล้วครับ
อืม
นะนี่คือเหตุปัญหาที่ผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกนะฮะและไอ้ตรงนี้มันไม่สามารถย่อยสลายเพราะมันเป็นพลาสติก นะเป็นพลาสติกห้ามทิ้งใน
อืม
ในถังชักโครกใช่ไหม
โรคใช่ค่ะ
อ่าเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะนี่คือปัญหาและมันฉีกไม่ขาดครับมันพลาสติกยังดีนะ ถ้าเราไปปิดปากปิดจมูกหายใจได้ไหมครับหนึ่งถึงสองสามนาทีตายแน่นอนนะครับแล้วเราไปปิดตรงนั้นได้ยังไงครับ
ตายแน่
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าท่านรู้ท่านต้องหาหาทางเลือกนะครับเอามาดูของเราบ้างนะฮะ ยังไม่ซึมซับเลยเห็นไหมครับ ของเรา ว่าเออทำไมปริมาณมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ของเรา แผ่นแรกเช่นกัน ที่สัมผัสกับน้องสาวเรานะฮะ นะฮะ แผ่นของเราก็จะบอบบางที่สัมผัสจุดซ่อนเร้นอันที่บอบบางที่สุดครับ
อ่า
จะสัมผัสได้เลยครับ กับอันอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะมันมัน
ความนุ่มต่างกัน
ต่างกันนะฮะความนุ่มสัมผัสละเอียดเนี่ยทำให้
มันละเอียด อืม
ใช้ผ้าอนามัยของทั่วไปเอ๊ะทำไมน้องสาวหมองคล้ำแต่พอใส่
ถูนานก็แสบเหมือนกัน
แสบเสียดสีมันแสบนะแสบนะครับแค่อาการคันไงเชื้อราไง
อ๋อ
พอมีการมันปล่อยสารเคมีออกมาไปเจอความชื้นเจอเชื้อแบคทีเรียมันก็เกิดเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคผ้า
ค่ะ
เกิดอาการคันไงอาการคันที่ว่ามันเนี้ยเกิดจากสารเคมีสารฟอกขาว
อืม ค่ะ
แต่ของเราไม่มีครับเป็นคัสตันธรรมชาติผ่านการฆ่าเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะสัมผัสน้องสาวนุ่มต่างๆยิ่งสัมผัสน้องสาวก็กระจ่างใสอันนี้จะหมองคล้ำ
ค่ะ
นะหมองคล้ำอันนี้กระจ่างใสชัดเจนมากนะครับ แล้วสำคัญคือตรงนี้ครับแผ่นไอออนชิพที่ว่าเป็นแผ่นนวัตกรรม
อ๋อ
ใช่เห็นไหมครับเห็นไหม
ของแบบใหม่อุ้ยมีความเย็นด้วยนะอาจารย์
เห็นไหมครับ ใช่ครับพอเจอความเย็นความชื้นปั๊บมันก็จะปล่อยประจุลบออกมา
อืม
ไอออนชิพนั่นเองแผ่นนี้เป็นแผ่นแผ่นนวัตกรรมนี่คือแตกต่างจากผ้าอนามัยทั่วไป
ค่ะ อ๋อเออใช่เพราะว่าอันอื่นไม่มีมีอันนี้มี
นะใช่ ไม่มีเพราะอันนี้ไอ้เจ้าสรรพคุณของเขานี่ก็คือเรื่องของมันสามารถต้านป้องกันการเกิดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วที่อาจารย์มาใส่จมูกค่ะคืออันนี้อ่า
ใช่นั่นแหละใช่ใช่ครับนี่แหละโอ้โหดีมากนะฮะนี่คือสำคัญคือไฮไลท์ตรงนี้นะฮะเพราะมันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยเลือดเราไหลเวียน flow เวลาบางทีผู้หญิงนะบางทีเราไปทำงานตากกลางวันนะมันเพลียใช่ไหมในระหว่างที่เราเดินมามันเพลียนะครับ
ใช่มาก
พอใส่ผ้าอนามัยปั๊บได้ความชื้นประจุลบปั๊บมันลดการผ่อนคลายได้ ไม่ไม่เพลีย ระบบเลือดสูบฉีดดีไหลเวียนดีนะมันกระตุ้นไหลเวียนเลือดเองมันไม่เกร็งอะไรต่างๆใช่ไหมอาการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนั่นคือสำคัญตรงนี้นะครับแล้วกลิ่นล่ะเวลาในระหว่างที่รอบเดือนมันไม่มีกลิ่นนะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่
อันนี้มันดูดซับกลิ่น แล้วผู้หญิงเวลามาฉี่มีมันจะฉุน
อืม อืม
มันจะฉุน
อืม
ไม่ใช่ว่าเดินผ่านฉุนขนาดนั้นนะครับคือกลิ่นฉี่อันนี้มันดับกลิ่นดับกลิ่นได้
เออ เออเออเออ
นี่คือสำคัญและยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและเชื้อไวรัสต่างๆในตัวผ้าอนามัยแผ่นแผ่นนี้อย่างเดียวนะ
ค่ะ
อาการปวดท้องเอออาการเกร็งกล้ามเนื้อผู้หญิงเวลารอบเดือนมาเป็นไงครับมันจะเกร็งกล้ามเนื้อปวดต้องกินยาพารา พาราเอาไว้อยู่ต้องกินยาคอนสแตนเม็ดเหลืองๆ
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นเม็ดเหลืองๆที่เป็นแผล
เพื่อลดความปวด ปวด ปวดร้าวถึงกระดูกสันหลังแต่อันนี้ช่วยลดอาการปวดเกร็งได้นะ
ใช่ อื
เนี่ย
ม
ช่วยได้เลยนะฮะ
อืม
เวลาหมอไปหาหมอบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมดลูกหย่อนยานมดลูกหูรูดไม่ค่อยดีอันฉี่ไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
หมอบอกว่าให้ขมิบต้องฝึกขมิบให้ได้สองร้อยครั้งต่อวัน ถ้าท่านใส่ใส่ผ้าอนามัยเราเนี่ยท่านไม่ต้องไปขมิบครับมันช่วยให้มดลูกท่านกระชับด้วยกระดูกเชิงกรานนั้นจะกระชับขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับนอกจากนั้นครับไอ้แผ่นสำลีเนี่ยไอ้ผ่านการฆ่าเชื้อไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของน้องสาวของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คือส่วนสำคัญนะครับเนี่ยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตดีมากนะเอาละผมจะให้ดูข้างในอีกว่าการซึมซับไม่มันหายไปไหนเรามีทั้งหมดแปดชั้นนะ
มีอีก โอ้
แปดชั้นนี่แค่สามชั้นเอง
อืม
เราจะห่อหุ้มด้วยเนี่ยนะโอ๊ย อย่างดีครับ
เหมือนมีอีกนิดนึงข้างในเลยอาจารย์
รอบเดือนที่ผ่านมาเราห่อหุ้มแต่เห็นไหมครับ
อ๋อ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
อ๋อ
ป้องกันการไหลย้อนกลับ ป้องกันการไหลย้อนกลับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ
อืม
อยู่นี่หมดเลยครับ
อืม
อืมนะครับ อันนี้ของเรา ผมเติมน้ำลงไปหน่อย น้ำนะครับเยอะไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับชัดไหมครับเมื่อกี้นี่เอ๊ะนี่ผมว่าน่าจะเกินหกสิบเหมือนกันนะนะผมใส่ลงไปเลยนะนะครับครับนี่นะ
อืม เมื่อกี้จากหกสิบแล้ว
อ่าเมื่อกี้จากหกสิบนะผมใส่ลงไปนะครับ
อันนี้ก็มาหกสิบอีก
นะครับกับเอท้องตลาดทั่วไปท่านเห็นนี่นะ มันไม่สามารถซับน้ำเห็นไหมครับ
อ๋อ
แรงฉ่ำอยู่นะฮะเห็นไหมฮะมันไม่ดูดซับเลย
อืม
นี่ขนาดแค่สามสิบมันเชื่อมฉ่ำอยู่นี่หมดน้ำไม่ไหลไปไหนครับมันทั้งไหลเปิดเปื้อนกางเกงไงฮะแต่ปรากฏว่าของเราเป็นไงครับ เห็นไหมครับ แห้งสนิทครับมันซึมซับหมดเลย
อืมเหมือนเป็นเจลเลยอ่ะ
Amazing มากเลย เพราะมันเป็นไอ้โพลิเมอร์ food grade เป็นคอลลาเจนอย่างดีห่อหุ้มอย่างดี
อ๋อ
ตัวนี้มันดูดไอ้ตัวนี้ดึงเอาไอ้ตัวไอออนชิปมันก็ดูดไอ้ตัวนี้ไอ้คอลลาเจนต่างๆมันให้ดูแลน้องสาวเรากระจ่างใส
อาจารย์จะบอก จะบอกว่าถ้าเลือดเราขนาดนี้หมดตัวอาจารย์
หมดตัวครับหมดแรงครับ
หมดตัวไม่มีเหลือเลยเออ
นะตรวจเชื้อโอ้โหตามมาสารพัดเลยมันแห้งสนิทแต่จริงๆใช่ไหม
ค่ะ
มันเล่นกลเลยนะ
เออเออ
แต่อันนี้ปรากฏว่าฉ่ำมากเลยนะฉ่ำมากท่านชอบแบบไหนท่านชอบฉ่ำไหมฮะ นะขออนุญาตท่านชอบฉ่ำไหมฮะเนี่ยอันนี้อันนี้มันคว่ำไม่ได้แต่อันนี้เป็นไงฮะ โอ้เป็นชัดเจนเลยฮะ
อันนี้ไม่ได้นะคะอาจารย์จะเลอะโต๊ะค่ะ
อ่า เลอะโต๊ะเลยครับเลอะกางเกงแน่นอน
ไม่ได้นะคะให้ดูเฉย
ท่านจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนแค่นั้นแหละเห็นแค่นั้นเองและไอเจลตรงนี้นะเอาไปปลูกต้นไม้ต้นไม้งามอีกมันดูดซับไง
ๆอื ม เนาะอ๋อ
อ่าเป็นย่อยสลายธรรมชาติไงเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเอาล่ะเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่
แผ่นแรกไอที่เมื่อกี้แผ่นนี้ก็ห่อหุ้มใช่ไหมป้องกันการไหลย้อนกลับ นะส่วนตรงสุดท้ายที่ติดกับกางเกง
อ๋ออันนี้อันนี้ที่หุ้มหุ้มอันนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่หุ้มหุ้มเจลไว้ครับหุ้มเจล
อ๋อ
ส่วนอันนี้คือที่ติดกับกางเกงเราเห็นไหมครับ หลักการเดียวกันทดสอบวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าอากาศถ่ายเทใช่ไหมเราก็เอาน้ำร้อนอยู่ข้างในแล้วก็เอา แก้วเปล่านะครับมาวางทับข้างบน ปรากฏว่ามันก็จะระเหยออกมาเป็นไอน้ำ
อื
อากาศถ่ายเทนั่นเอง
มอืม
แต่อันนี้มันไม่ถ่ายเทมันอับชื้นเกิดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราร้อยเจ็ดชนิดเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ละชนิดเป็นล้านๆตัวไม่แปลกหรอกที่ติดเชื้อ เอช พี วี
อืม
ที่เป็นมะเร็งปากมดลูก นี่คือเหตุหลักที่ผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งปากมดลูกกันเยอะมากเลย
น่ากลัวมาก ใช่ค่ะ
นะครับเพราะอันนี้มันไม่ถ่ายเทนั่นเองมันเอาสารเคมีสารฟอกขาวดึงเข้าไปในปากมดลูกเพราะเราพลังปากมดลูกมันดูดซับดูดนะแรงดูดถึงสี่สิบสองเท่าไงที่พูดถึงสักครู่
อืม อืมค่ะ
แต่อันนี้มันก็จะถ่ายเทอากาศถ่ายเทดี
อืม
มันเอาก็ดูดนะถ้าดูดก็คือดูดมันเอาตัวไหนครับก็คือตัวนี้ไอออนชิปไง ไอออนชิป
อืม
ผ่านตรงนี้มาใช่ไหมฮะไอออนชิปแล้วเอาตัวไอไอ คอลลาเจนเจลตรงเนี้ยเป็น
ค่ะ
food grade โพลิเมอร์ food grade เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
สารเคไม่มีสารเคมี
อืม
ปรากฏว่าอันนี้ใช้ทั่วไปมันหมองคล้ำแต่พอใส่เอ๊ะน้องสาวเราทำไมกระชับขึ้น
อ่าเกิดขึ้นจากอะไร
รอยหมองคล้ำมันจางหายไปเป็นสีชมพู
ค่ะ
ไม่ต้องไป
อย่าง
repair เลยนะ
อย่างแรกก็คือมันไม่ระคายเพราะการโดนขัดสี
อืม ใช่ มันไม่มีขัดสีเสียดสีต่างๆไม่เป็นธรรมชาติหมดเลย
อ่า อ่าฮะ
ทำให้มดลูกกระชับไงไม่ต้องไปไกลขมุมขมิบวันละสองร้อยครั้งเลย
อ่า อืม
confirm ครับ
ค่ะ
นี่คือเขาดีจริงๆยอมรับเขาดีมากๆหลายคนใช้แล้วดีมากๆเลยส่วนแผ่นสุดท้ายที่ว่าอากาศถ่ายเทเนี่ยมันย่อยสลายธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหมครับฉีกได้ย่อยสลายธรรมชาติเห็นไหมครับเห็นไหม
ฉีกง่ายๆเลย อ่า
สามารถย่อยสลายธรรมชาติได้เนี่ยทุกอย่างไม่เป็นมลพิษ
ค่ะ
นี่คือผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วันของเรานำเข้าจากเกาหลี
อืม ค่ะ
นะครับชัดเจนไหมครับน้ำมันหมดถ้ามีน้ำก็ใส่อีกมันมันมันไม่มีแล้วนะเมื่อกี้
ชัดเจนมาก มันไม่มีใครจะเลือดมากขนาดนี้อาจารย์ต่อให้น้ำหนักตัวสามร้อยกิโลก็ไม่ได้เท่านี้หรออาจารย์
อืม อ่า ถูกต้องเลยนะฮะเอาล่ะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องราคาใช่ไหมอ่า
ค่ะมามีการเปรียบเทียบราคากันหน่อย
ก่อนก่อนก่อนเปรียบเทียบราคาของเราตกแล้วเนี่ยแผ่นละ สิบเอ็ดบาท
อือฮึ
แผ่นละสิบเอ็ดบาทนะครับ แผ่นละสิบเอ็ดบาทให้ดูนะฮะแผ่นละสิบเอ็ดบาท แต่ท่านใส่แผ่นเดียวอยู่ได้ทั้งวัน อยู่ได้ทั้งวันแบบนี้มัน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 แห้งสนิท
ดูบางขนาดเนี้ยบางขนาดนี้
แบบแห้งสนิทเออ แบบแห้งสนิทเลยนะสบายตัวมากเลยนะ
เออ
อืมมันไม่เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเราเดินมามันไม่รู้สึกว่ามันมา
โอ้ถ้าอย่างนี้นะเราก็จะทำงานอะไรได้อีกเยอะเลยอาจารย์คือมันไม่หงุดหงิดมันไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกอับชื้นอ่ะ
อ่า ใช่ อ่า ไม่งงเงีย ถูกต้องแต่ว่าไอ้คือรอบเดือนมาถามว่าผู้หญิงปวดไหมปวดถูกไหม
ใช่
มันจะลดอาการปวดเกร็งปวดกล้ามเนื้อต่างๆได้ด้วยนะ นะแต่ช่วงแรกบางคนที่รอบเดือนมาเยอะมาแบบทะลักเลยนะมันดูดของเสียพวกไอ้ช็อกโกแลตซีสเป็นลิ่มเลือดออกมาเป็นก้อนๆมามันเอาของเสียไง
อืม อื ม
ถ้าของเสียมันตกค้างในร่างกายส่งผลต่อเป็นช็อกโกแลตซีสได้
อื
มะเร็งปากมดลูกได้
ม
แต่นี่มันเอาขับออกหมดเลย
ค่ะ
มันขับของเสียสิ่งไม่ดีออกมาหมดเลยนะ
อ๋อ
เนี่ยไอ้ผ้าอนามัยของเราแต่อันนั้นมันไม่มันดูดเข้าไปในมดลูกไงทำให้มดลูกหย่อนยานมดืลูกมีปัญหานั่นเอง
อ๋อ อ ม
นี่คือความแตกต่างของเราคือแผ่นละสิบเอ็ดบาทแต่ท้องตลาดทั่วไปครับตกแผ่นละหกบาท
ค่ะ
ตกแผ่นละหกบาทนะครับนี่หกบาท
อืม
กับสิบเอ็ดบาทแต่เขาต้องเปลี่ยนอย่างน้อย สามแผ่น
ค่ะ
สี่แผ่น
ต่อวัน
ต่อวันท่านก็คูณเข้าไป ของเราหนึ่งแผ่นถ้ามันมามากจริงไม่เกินสองแผ่น
ค่ะ
แต่เขาเอาแค่แค่ว่าให้เห็นการสาธิตว่าการซับน้ำดูดซับเนี่ยท่านก็ให้ท่านเลือกเอาว่าอันไหนเหมาะสมกับท่าน
ค่ะ
แค่นั้นเอง
นี่จะมีความลับเล่าให้อาจารย์ฟังเพราะว่าอาจารย์เองท่านก็เคยแบบไปไปออกออกร้านออกงาน
ครับ อืม ครับ
อาจารย์นี่ผู้ชายค่ะแล้วก็เดินไปแจกผ้าอนามัยเด็กผู้หญิง
อืม
เด็กผู้หญิงวิ่งหนีนะคะคุณผู้ชม
จะเพิ่งไปใช่ไหม
วิ่งหนีหารู้ไหมอาจารย์รู้เยอะมากขนาดนี้ถ้าเขารู้เนี่ยอาจารย์เขาวิ่งมากรูเลยหลังจากนั้นงานเลิก
ครับ
คืองานจบแล้วอ่ะเด็กคนนั้นวิ่งมาย่องดูอาจารย์อยู่ไหมคะค่ะไม่อยู่ค่ะ
ย่องดู ใช่ย่องดู
อาจารย์ไปเอาไอ้ผ้าอนามัยไปอันนั้นมาจากไหนอ๋อเรามีค่ะ เขาก็เดินมาแอบๆแล้วก็มาซื้อกลับไป
ใช่ย่องแอบหลังเลิกงาน
เพราะว่าเขาใช้แล้วดีจริงๆ
งานวิ่งมาราธอน
ใช
แค่เดินผ่านว่าคนไหนมดลูกดีไม่ดีเราเห็นรู้รู้เลย
่ อืมทำไมอ่ะ
ผู้หญิงบางคนเนี่ยนะมดลูกจะ กลมๆแบบเนี้ย
อ๋อ
นูนออกมาอย่างนี้นะมดลูกหย่อนมดลูกไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะแต่ถ้ามดลูกดีมันต้องมดลูกที่มันตรงนี้มันจะ มันจะเว้ามันจะบาง
ถ้าคนอ้วนนะจ๊ะ
มดลูกนะฮะดีมากเลยมดลูกกระชับมากเลยนะเรื่องคู่นะเออนะหลังจากที่
เออ
ไม่มีรอบเดือนแล้วผู้หญิงนะครับแนะนำนะครับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะฮะสามารถใส่ตัวนี้ได้เลยครับตัวชุดแคฟรีของเรา
ค่ะ อื
แคฟรีนี่บอบบางมากเลยแคฟรีที่ผมใช้เป็นแมส
ม คือมันจะมีไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้ใช่ไหม
แผ่นไอออนชิปทุกตัวเลยครับทุกอันจะมีแผ่นไอออนชิป
อ๋อ แม้กระทั่งแผ่นเล็กๆอย่างนี้ก็จะมี
ใช่นะฮะผมจะให้ดูปัญหานิดหนึ่งว่าผู้หญิงนะว่าทำไมเวลารอบเดือนมานะผมให้ดูนิดหนึ่งนะ
เออ ค่ะ
ว่าไอตัวไอออนชิปเนี่ยมันช่วยอะไรหนึ่งละต้านเชื้อแบคทีเรียชัดเจนมากเลยนะตัวนี้แผ่นนี้นะ
อืม ค่ะ
เชื้อแบคทีเรีย ว่างานวิจัยออกมาใบเซอร์นะฮะคือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ป้องกันการเกิดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
อันนี้คือเรื่องใหญ่นะที่แบคทีเรียร้อยเจ็ดชนิดถูกไหม
ค่ะ
นะที่บอกเป็นปัญหาเรื่องของมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมตัวนี้มันช่วยได้ครับไม่ให้มันเกิดเชื้อแบคทีเรียมันเกิดไม่ได้
อื ม ค่ะ
นี่คือเรื่องใหญ่คือตรงนี้ครับแผ่นนี้แหละครับที่ท้องตลาดไม่มีและเรื่องของระหว่างประจำเดือนมานะฮะมันจะขับมามากไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
นะฮะไอ้จะมารักรวมไม่ต้องตกใจนะครับ
อืม
อาการปวดเวลาผู้หญิงปวดท้องรอบเดือนมันจะปวดหน่วงปวดเจ็บปวดแบบมากๆเลยนะอันนี้ช่วยลดการปวดประจำเดือน
อืม อืม
เพราะมันผ่อนคลายไงเนี่ยผ่อนคลายนะฮะแต่ช่วยอาการเรื่องของเกี่ยวกับมดลูกแห้งมดลูกอักเสบนะฮะอันฉี่ไม่ค่อยอยู่หูรูดไม่ค่อยดีนะผู้หญิงส่วนใหญ่มดลูกแห้ง
ค่ะ ค่ะ
จริงไหมเจอไหมมีมดลูกแห้งต่างๆ
อืม
เวลาไอฉี่ไอจามจะได้รอดออกมาใส่ตัวนี้มันจะช่วยให้กระชับขึ้น ดีขึ้นนี่อยากเรียนแนะนำนะทุกแผ่นที่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นในแผ่นผ้าอนามัยทุกตัวจะมีไอออนชิปหมดเลยนะครับเราก็เลยทำการทดสอบว่าไอออนชิปมันสามารถ ทดสอบยังไงครับว่ามันมีพลัง
อ่า
คือปรับความสมดุลในร่างกายเนี่ยเราเคยทดสอบกับทีมงานนะเราเอาเจอความชื้นปั๊บเนี่ยนิ้วเราเราประกบวัดอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า
อย่างนี้นะฮะให้รอยผงเท่ากันแล้วก็วัดดูว่าอันไหนสั้นอันไหนยาว นะฮะอันไหนสั้นอันไหนยาวนะครับ ปรากฏว่านิ้วคนมันอาจจะไม่เท่ากันนะฮะอันนี้อาจจะยาวกว่าเราก็ใส่ที่สั้นกว่า ใส่ปั๊บทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่เกินห้าทีปรากฏว่าไอ้นิ้วที่ใส่ปั๊บมันจะยาวขึ้นอวบขึ้น
ใช่ใช่วันนั้นพี่แดงไปสาธิตแล้วก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็ก็อยู่แบบบูธข้างๆเขาก็เลยมาให้ดู
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
ปรากฏเขา panic มากอาจารย์
อืม
พี่พี่พี่ทำฝั่งให้ผมด้วย
ใช่ได้เลย
<laughs> เพราะว่านิ้วเขามันยาวขึ้นจริงๆค่ะเขาตกใจอะบอกว่า
ใช่ ถูกต้องเลย
ทำไมมันยาวได้ทำไมมันแล้ว
อืม ระบบไหลเวียนเลือดดีนั่นเอง
อ๋อ
และผู้ชายทำไมเหตุผลนะผู้ชายทำไมต้องใส่ผ้าอนามัยของเรา
อ๋อ
อ่า ไอ้ตรงนั้นไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าต่อมลูกหมากตอนนั้นผู้ชายมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมาก
ค่ะ
และไอ้ตัวไอ้ตัวอัณฑะมันทำให้มันหลอดเลือดมันขยายดีไงครับอ่านี่ครับ
อื มค่ะ
นอกแล้วผมเคยทำการสาธิตเหมือนกับเหรียญควอนตัมเหรียญนะเอานี่ทดสอบให้ถือผ้าอนามัยเรานะยืนกระต่ายขาเดียวกดสามสี่คนกดไม่ลงเลยนะ
อืม อ๋อ
มันมีหยินหยางปรับความสมดุลในร่างกายเราโอ้มหัศจรรย์มากแผ่นผ้าอนามัย
ค่ะ แค่แผ่นแค่เนี้ย
ใช่ครับ
เคยไปเล่นกลมาหลายที่แล้วนะไอ้แผ่นแค่เนี้ย
อืมอืมเนี่ย นี่คือแผ่นผ้าอนามัยนวัตกรรม ของบริษัท เอ็น ทเวนตี้วัน
ค่ะ
เห็นแล้วว่าตลาดมันใหญ่มากคุณเจนี่ครับ
จริงจริง
มหาศาลเพราะมีคนต้องใส่ผ้าอนามัยไม่อยากจะเมื่อยไม่อยากจะเพลียไม่ต้องการเป็นมะเร็งปากมดลูกนะฮะเขาก็จะหันมาใส่แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จัก
ค่ะ ใช่ใช่
เอ็น ทเวนตี้วัน
ค่ะ
อาจจะบอกต่อเขาได้ยังไงนี่แหละเราก็เลยทำโซเชียลให้ทุกท่านได้ทราบกัน นะได้รู้ไอ้ที่มาที่ไปของเรา
อ่า วันนี้แบบเจาะลึกมากเลยค่ะ
นะครับ โอเคเนาะหวังว่าทุกท่านคงจะมาเป็นลองมาหันมาใช้สินค้าของเราดูนะฮะ
แล้วก็มาเป็น
ครับผม